แล้วให้เต้นเลย ผมอยากให้ทุกคนในคลับเนี่ยช่วยกันเต้นเอาลุกเลยครับลุกหน่อย มา ไม่ลุกไม่ต้องกลับนะปิดแล้วไม่ให้กลับด้วย
เรามาเชิญเลยค่ะด้านนี้นะคะ
การที่ได้เต้นท่าเดียวกับทีถือว่าเป็นเกียรติยศกับชีวิตของท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะได้มีโอกาสเต้นอย่างนี้บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมาช่วยกันให้กำลังใจลูกศิษย์กันหน่อยครับ
แหมคุณครูพูดซะ โอ้โห ถึงกับถอดรองเท้าใช่เลยครับ โอ้โห นี่หน้าตาดียังใจดีต่างหากเนี่ย มาในเมื่อโอ้โหถอดรองเท้าไว้ขนาดนี้ขึ้นมาเต้นข้างบนเลยดีกว่า มาขึ้นมานี่ อย่าหนีนะครับอย่าคลานหนีนะครับ ที่ก็มาอยู่แค่นี้มาเต้นด้วยกัน โอ้ยไม่ใจเลยอ่ะ มาเต้นกันดีกว่า one two three four ครับ เนี่ย แล้วตรงนี้นั่งนิ่งเลยโอ้โหตรงโน้นสุดยอดครับตรงโน้นแบบไหนเนี่ย โอ้ คนมีปีกนะครับ เย่เย่ สุดยอด โอ้โห มีการเพิ่มสเต็ปนิ้วเข้าไปด้วย พอยัง โอเคขอบคุณครับ
รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่มา3 เดือนทุกสิ่งทุกอย่างที่สะสมมาหมดลงตรงนี้
นี่เกิดอัดคลิปไว้นี่ครูจบเลย มีคนอัดคลิปไว้นี่จบเลย
หนูเชื่อว่าพรุ่งนี้ YouTube พึ่งค่ะ วันนี้พวกเราทำอะไรกันไว้
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยอย่าเพิ่งคุย
ขอบคุณคุณรักนะครับ
รักคุณครูคนนี้จริงๆ
จริงๆพวกเราแอบวางแผนไว้เล่นงานคุณรับโดยเฉพาะ ไม่ใช่นะครับ
จริงเหรอพี่ รักครูมากเลยทำให้ครูล่มจม เดี๋ยวนี้
อ๋อ
แรงไปว่าแรงไปเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจดูยังไง จบค่ะ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวน้องๆ3คนจะโชว์ต่อใช่ไหมครับ
แต่เราไม่อยากพี่ทีกลับนะ
เอาไม่อยากพี่กลับ
ใช่
ให้พี่กลับเถอะ
พี่ต้องนั่งอยู่ตรงนี้พี่ต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่แก่แล้วนะ
ไหนพี่บอกพี่อายุ17ไงคะ
บอก20บอก20ไปฟังจากไหนเนี่ย17
งั้นพูดถึงฝากอัลบั้มฝากผลงานอัลบั้มพวกเราด้วยดีกว่า
ได้ ก็ขอฝากอัลบั้มเดบิวต์ตองนะครับมันปลายเดือนนี้แหละปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะวางแผงแล้วสำหรับเพลงของตอนนี้ก็เพลงของน้องๆ3คนนิวตี้ก็เสร็จแล้วยังไม่ปล่อย
กำลังจะ
กำลังจะปล่อยน้องซอนก็ด้วยนุ่นนี่ก็กำลังรอพี่ตู่พบพร เอ๊ะ ทำไมต้องกรี๊ดด้วยครับพี่ตู่เป็นอะไรกันนุกนิกเรา
ตอนนี้รู้สึก โปรดิวเซอร์ดังมาก ตอนนี้รู้สึกโปรดิวเซอร์ดังมาก
นะฮะก็เดี๋ยวเตรียมตัวฟังกันลงทั้งเพลงของทีด้วยนะครับก็ใกล้จะออกแล้วก็เดี๋ยวรอฟังได้ถ้าที่ปล่อยมาเนี่ยพอทุกเพลงเลยเนาะ
ใช่ฟังกันมาฟังกันไม่ฟังโกรธไม่ใช่
สุดยอด
ล้อเล่น
เอาเลยได้เดี๋ยวพี่จะอยู่ต่อเดี๋ยวให้น้องๆ3คนโซโล่ต่อเลยครับ
โอเค โอ้โห จะบอกว่า ลืมว่าร้องเพลงอะไรก่อนเดี๋ยวคุยกันแป๊บนึง โอเคนิวจำได้แล้ว ก็เพลงนี้นะคะจริงๆแล้วนิวบอกว่า อยากให้ลดอายุลงมา19ใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็จะย้อนกลับไป19เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เพลงสมัยเราแต่เป็นเพลงที่นิวชอบมากซึ่งคุณแม่นิวเป็นคน ให้ฟังทุกวัน เป็นทุกวัน ซึ่ง เราก็ เพื่อนๆเราก็ร้องได้ด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะมามีความสุขกัน เพลงนี้เลยดีกว่า ค่ะ one โยกกันไปร้องกันไป
โอเค ถึงเวลาแล้วที่พี่ต้องขอตัวแล้วนะครับ